สวัสดีค่ะป้าเดือนไปซื้อหมากซื้อพลูให้แม่ป้าเดือนอยู่ตลาดราชวัตรเบิ่งพี่น้องนี่กระทรวงการคลังบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาถือมือถือมือถ่ายเอาถือมือถ่ายคลิปเอาอือนี่กองทัพบกพี่น้องกองทัพบกอันนี้โรงพยาบาลนั่นวิชัยยุทธนี่ล่ะผ่านหน้าโรงพยาบาลวิชัยยุทธพรรคผ่านพรรคประชาธิปัตย์นะอันนี้กองทัพบกกองทัพบกโลตัส
สวัสดิการ
ฮะ
สวัสดิการกองทัพบก
โอ้สวัสดิการกองทัพบกโลตัสเขามาตั้งอยู่นี่พี่น้องอันนี้ตลาดทางรถไฟมื้อนี้มีบ่ที่บ่มีเป็นซุ่ม
โอ้ยตลาดเออว่า
เด้อืมแต่ก่อนไปพู้นไปอันนั้นตลาดมีกระยับกระย่อยเท่านี้เนาะมีกระยับกระย่อยอันหม้องนี้ก็ให้ข้าราชการอยู่ซื่อๆติกองทัพบกนี่
บ้านพักของข้าราชการ
บำนาญติหรือถ้า
อ๋อเขาประจำการแล้วเนาะ
ติบ่ต้องได้เสียค่าเช่าแม่นบ่
บอก
โอ้ย
เดี๋ยวจะพาน้ำพาไฟ
อ๋อเจ้าคือบ่ได้มาอยู่ซั้นน่ะ
ของกองของข่อยคนละกองทัพ
อ๋อ
กองทัพเรือ
โอ้ติ
กองทัพบก
โอ้นี่ล่ะข้อยมาล้มหม้องนี้ล่ะเนี่ย
ฮะ
ข้อยมาล้มหม้องนี้ล่ะเนี่ยข้อยขี่อั่นจักรยานมาจากตลาดราชวัตรข้อยมาล้มหม้องนี้ล่ะขาข้อยหัวเข่าข้อยแตกเบิดมือข้อยบาดเบิด
ขี่จักรยาน
เออขี่จักรยานมาจากตลาดราชวัตรแหม
โอ้ย
อันขี่มาขี่มาใครต่อข้อยแซแลแซแลไปเจ้ารู้บ่หัวเข่าข้อยบ่ทำงานแหมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ไปข้อยพยายามถีบจั่งใดก็บ่ไปข้อยเลยหักหัวไปล้มแอกบาดหนึ่งคนใหญ่เนาะล้มมันบ่คือเด็กน้อยเนาะขาข้อยบ่ทำงานเลยจั่งว่าข้อยก็เลยบ่เอาอีกเลยแต่พ้นมาเท่าบัดนี้ล่ะหัวเข่าข้อยเลยแฮ่งเจ็บอยู่แล้วแฮ่งเจ็บตื่มแหมโอ๊ยอันคือกันกับขาเราบ่กล้ามเนื้อบ่ทำงานคือเราตายไปซื่อซื่อแหมข้อยนั่งนวดอยู่ตั้งว่าโดนข้อยจั่งค่อยขาข้อยค่อยมาเป็นปกติแหมข้อยเกือบเป็นรอยแหมเออข้อยบ่เคยเห็นจักเที่ยก็เห็นแหมนี่ล่ะหม้องข้อยล้มหม้องนี้ข้อยยังจำได้คุณหมอว่าอันคือเลือดแขนเลือดมือหลายแท้บ่หลายจั่งใดข้อยอันฉันล้มข้อยเลยว่าจั่งซี้ขี่จักรยานมาล้มว่าซั้นดอก โอ้ยข่อยเลยบ่เอาอีกเลยแต่พู้นเข้าปานนี้น่ะบ่เอาอีกจักเที่ยเลยหัวเข่าข่อยอยู่ซื่อบ่ทำงานมัน
หลายปีแล้ว
โอ้ยเปลี่ยนที่อั่นคนละครึ่งออกแหมข่อยมาเอาเงินคนละครึ่งมาเอาจักรยานแหม
ไปซื้อจักรยาน
เออข่อยซื้อจักรยานแล้วข่อยก็เลยขี่กลับซั้นเดะ
อ้าวใส่สามล้อแล้ว
เออข่อยก็กะว่าเจ้าของอั่น อันนั้นขาอั่นข่อยข่อยขี่จักรยานเป็นอยู่ข่อยกะว่าขาเจ้าของสิได้อั่น อั่นบริหารอิหยังน่ะออกกล้ามเนื้อสิได้แข็งแรงประมาณนี้ก็ข่อยสิอั่นขี่เอาอั่นเถาะข่อยก็ขี่เป็นอยู่ โอ้ยบ่เป็นท่าแต่นั้นมาข่อยบ่เอาเท่าปานนี้ข่อยบ่เอาเลยขาข่อยบ่เฮ็ดให้กำลังเนี่ยขาข่อยบ่ดีเบิ่งแต่ข่อยขึ้นรถมอไซค์ข่อยก็ลำบากปานหยังแต่ว่ากำลังขาข่อยบ่มีเนาะฮอดตลาดบ้านตะวัดแล้วเด้อพี่น้องขอปิดคลิปก่อนเด้อส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ